เมย์เป็นคนชอบใส่เสื้อสีขาวแล้วก็ชอบทำเสื้อเลอะตลอดเวลาเดี๋ยวนี้ไม่กังวลแล้วค่ะ
แต่
ตั้งแต่รู้จักน้ำยาซักผ้าขาวของมาเลเซียตัวนี้ชื่อว่า
ชื่อ
d p e c Bleach เป็นน้ำยาซักผ้าขาวอันดับหนึ่งจากประเทศมาเลเซียเลยนะทุกคนฉลากไทยมั่นใจเลยว่ามีอย.ปลอดภัยต่อการใช้งานแล้วนำเข้าโดยบริษัทหลักที่มีปัญหาเรื่องคราบราบนเสื้อผ้า
เขา เขาเป็น ใคร
เปื้อนเลือดคราบสนิมคราบยางกล้วยคราบน้ำมันเครื่องบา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 ต่างๆนะคะ
คราบ
ใช้ตัวนี้ออกเลยอะทุกคนมันจึ้งสะอึ้งจึ้งจึ้งมากผ้าสีขาวบ้านใครสีหมองคล้ำสีเหลืองเอาตัวนี้ไปใช้ทุกคนแล้วสีมันจะกลับมาสดใสขึ้นคือไม่เพียงแต่เป็นน้ำยาซักผ้าขาว d p e c Bleach เขายังเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำได้ด้วยต่างๆในห้องน้ำแบบคราบบนพื้นกระเบื้องคราบสกปรกต่างๆ
เสื้อผ้า แล้ว แต่ คราบ
d p e c Bleach เขาเอาอยู่ยังสามารถฆ่าพวกเชื้อโรคได้
และ
99.9% ใครอยากลองใช้แต่ว่ายังเอ๊ะอาโออีเอ๊ะมันจะดีหรือเปล่าเอาขวดเล็กไปลองใช้กันก่อนบอกเลยจากคนที่ใช้จริงคือมันออกจริงๆทุกคนคราบอะขวดใหญ่ไปเลยก็ได้เทมนี้ต้องถูกใจสายพ่อบ้านแม่บ้านแน่นอนแล้วก็หาซื้อได้ง่ายมากตามกันได้ที่
ถ้าใคร แต่ จัด ไอ ไป
CJ MORE สาขาใกล้บ้านได้เลย